无双。
แนะนำ ยี่สิบ ซีรี่ย์จีนพากย์ไทยบน WeTV ในปี สองพันยี่สิบสาม ต้องบอกก่อนว่าความจริงแล้วซีรี่ย์จีนที่มีพากย์ไทยนั้นไม่ได้มีแค่บน WeTV เท่านั้น แต่มีบนแพลตฟอร์มอื่นๆอย่าง iQIYI Netflix viu และที่อื่นนั้นก็มีด้วยเหมือนกัน แต่ที่นิยมและมีเรื่องที่น่าสนใจหลักๆแล้วก็อยู่บน WeTV ที่สามารถดูได้ฟรีกันยาวๆ และขอแนะนำกันเพียงที่ WeTV ก่อน โดยเรื่องที่เราจะมาแนะนำกันทั้ง ยี่สิบ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมสูงจากบนเว็บ WeTV ที่สามารถดูได้ต่อเนื่องแบบไม่ต้องคอยอ่านซับเพราะมีพากย์ไทยให้เลือกดูได้สบายๆ ไปดูกันเลยว่ามีเรื่องไหนน่าดูบ้าง อันดับที่หนึ่ง ดาราจักรรักรำนำใจ เริ่มกันที่ซีรี่ย์จีนเรื่องแรกกันเลยกับเรื่องที่มีเนื้อหาย้อนยุคโรแมนติกดราม่ากว่า ห้าสิบหก ตอน และมีเนื้อเรื่องที่จบลงไปแล้ว โดยเรื่องนี้ได้พูดถึงเฉิงเส้าซางที่ถูกพ่อและแม่ทิ้งไว้ให้ปู่ย่าเลี้ยงดูเนื่องจากสงคราม แต่ว่าถูกน้าสะใภ้คอยกลั่นแกล้ง จนเธอนั้นต้องเรียนรู้ด้วยตนเอง จนกระทั่งพ่อแม่กลับมาก็ยังไม่สนิทกันเหมือนเดิม เพราะห่างกันนานเกินไปทำให้เฉิงเส้าซางที่ขาดความรักได้เจอกับหลิงปู้อีผู้ที่เป็นลูกบุญธรรมของฮ่องเต้ที่เป็นแม่ทัพซึ่งทั้งสองก็ได้แต่งงานกันและได้เริ่มเรียนรู้ตัวตนของอีกฝ่าย จนเธอเข้าไปพัวพันกับเรื่องชาติกำเนิดของหลิงปู้อีและได้เริ่มเรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้น รวมไปถึงความรักของทั้งสองที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆให้ได้ด้วย อันดับที่สอง กระตุกรักหัวใจไฟช็อต ซีรี่ย์จีนจาก Original WeTV ที่มีให้ดูแค่บน WeTV เท่านั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถึงแม้ว่าจะมีให้ดูกันตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ก็ยังคงฮิตติดชาร์ตต่อเนื่องอยู่ดี ด้วยเนื้อหาแบบโรแมนติกแฟนตาซี และสนุกน่าติดตามมากๆ เรื่องนี้ได้พูดถึงกู้ชวนที่เกิดอุบัติเหตุจากรถยนต์ ในขณะที่เขากำลังจะเรียนจบเมื่อสิบปีที่แล้ว จนทำให้เขานั้นได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก แต่ทีมแพทย์ก็ยังช่วยเขาให้รอดชีวิต แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการที่เขาไม่สามารถทำอะไรหนักๆได้ เพราะถ้าหัวใจของเขาเต้นแรงเกินไปจะส่งผลให้มีกระแสไฟฟ้าปล่อยออกมาและทำร้ายคนอื่นได้ จนกระทั่งเขาได้พบกับเจียงเสี่ยวหนิง หญิงสาวที่มองโลกในแง่ดีและร่าเริงอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเธอจะสูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่ยังเด็กที่สำคัญคือเธอเป็นคนเดียวที่ไม่ถูกไฟช็อตจากกู้ชวนอีกด้วย หลังจากที่ทั้งสองได้มาเป็นเจ้านายกับลูกน้องกัน เรื่องราวดีๆจึงเริ่มต้นขึ้น อันดับที่สาม เทียบท้าปฐพี เรื่องต่อมานี้ก็เป็นซีรี่ย์จีนที่ดูได้สนุกน่าติดตาม และเหมาะกับคนที่ชอบการต่อสู้กำลังภายในของจีนด้วย โดยเรื่องนี้ได้เล่าถึงสองจอมยุทธคือเฮยเฟิงซีแห่งอินเฉียนซุนเซี่ยผู้ที่หาใครเทียบได้ยากกับไปเฟิงซีจอมยุทธหญิงงามแห่งเทียนซวง ซึ่งทั้งสองนั้นได้ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนานด้วยชื่อที่เหมือนกันคือเฟิงซีผู้คนจึงแยกจากสีชุดที่ใส่แทนเรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นในแผ่นดินต้าตงที่ป้ายขั้วการที่หากใครครอบครองก็จะเป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดินได้หายไปทำให้ฮ่องเต้สั่งให้แต่ละแคว้นออกตามหารวมไปถึงไปเฟิงซีที่ออกตามหาและพบเข้ากับเฮยเฟิงซีจนได้เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นหลังจากนั้นใครชอบแนวนี้ห้ามพลาดเลยสนุกมาก อันดับที่สี่รักยิ้มของเธอ ซีรี่ย์จีนแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เกี่ยวกับเรื่องราวของอีสปอร์ตและพูดถึงตัวของถงเหยาหญิงสาววัย ยี่สิบสอง ปีที่มีทักษะในการเล่นเกมที่สูงและเล่นเก่งไม่แพ้ใครซึ่งคนที่เคยสอนเธอเล่นมาก่อนก็คือเจียนหยางแฟนเก่าที่อยู่ทีม ซี เค แต่ก็ได้เลิกรากันไปเนื่องจากไม่มีเวลาให้กันจนกระทั่งเธอได้มาร่วมทีมกับ แซด ดี จี เอ็กซ์ ทีมระดับท็อปของประเทศที่มีลู่ซือเฉิงเป็นกัปตันทีมเนื่องจากอีหมิงผู้เล่นตัวสำคัญได้รับบาดเจ็บที่ข้อมือทำให้เธอต้องเข้ามาเล่นแทนแต่เธอก็ยังต้องทนแรงกดดันจากแฟนคลับที่ยังไม่มั่นใจในฝีมือของเธอด้วยเธอจึงต้องฝ่าอุปสรรคและแรงกดดันมากมายเพื่อนำไปสู่ชัยชนะโดยมีลู่ซือเฉิงคอยดูแลและให้คำปรึกษาอยู่เสมอจนความรู้สึกเริ่มจะเปลี่ยนไปเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อต้องตามดูกันได้เลย อันดับที่ห้าดุจดวงดาวเกียรติยศ ต่อเนื่องกันด้วยซีรี่ย์จีนแนวดราม่าโรแมนติกฟินๆของเฉียวจริงๆที่ถึงแม้ว่าจะมีหน้าตาสวยน่ารักแต่คนที่เธอแอบชอบอย่างวี่ทู่ก็ดันไม่ได้รู้ตัวเลยสักนิดจนเธอได้รู้ว่าเขามีแฟนไปแล้วจึงได้ตัดใจไปก่อนจนกระทั่งเวลาผ่านมานานนับสิบปีเฉียวจริงๆที่ตอนนี้กลายมาเป็นดาวเด่นในวงการนักแสดงและดันต้องไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเกม King of Glory โดยที่เธอนั้นเล่นเกมไม่เป็นเลยเธอจึงได้ใช้เวลาว่างของตัวเองเพื่อศึกษาและฝึกเล่นเกมนี้ด้วยเหตุนี้เองทำให้เธอได้เจอกับวี่ทู่ในเกมและได้เล่นเกมด้วยกันบ่อยๆอีกทั้งเขาก็ได้สอนให้เธอเล่นเกมนี้ด้วยจนกระทั่งทั้งสองต้องมาเจอกันอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายกันไปเป็นสิบปีใครที่ชอบแนวโรแมนติกน่ารักน่ารักไม่ควรพลาดเรื่องนี้เลย อันดับที่หกตำนานรักสองสวรรค์ ซีรีส์จีนแนวแอคชั่นแฟนตาซีที่มีภาพและฉากสวยจัดโดยเรื่องนี้ได้พูดถึงเรื่องราวยุคเทพบรรพกาลที่มีอยู่สามพิภพคือเทพเซียนและปีศาจที่มีสัจเทพเป็นผู้ควบคุมแต่หลังจากที่เทพบรรพกาลเกิดสูญสลายจากพลังแห่งหุ้นตุ้นสู้กับจอมมารทำให้วิญญาณบางส่วนกลายเป็นเรื่องราวความรักระหว่างไปเจียกับซ่างกูเทพบรรพกาลจากอดีตซึ่งตัวของซ่างกูนั้นเป็นผู้ที่มีพลังอ่อนแอ และยังไม่มีความสามารถเท่ากับเทพตนอื่น จนกระทั่งได้ไปเจียที่เป็นเทพอัคคีเข้ามาช่วยเหลือ จนทั้งสองนั้นเกิดความรู้สึกดีต่อกัน และเมื่อถึงคราวที่ซ่างกู่ต้องขึ้นเป็นเทพประมุขก็ดันมีสัจเทพเทียนฉีที่ได้หลงรักซ่างกู่มานานเข้ามาขัดขวาง เพราะเขารู้ว่าซ่างกู่นั้นคือผู้สืบทอดแห่งพลังหุ้นตุ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องไปติดตามดูกัน อันดับที่เจ็ด ดาบพิฆาตกลางหิมะ ซีรี่ย์จีนย้อนยุคกำลังภายในที่ดัดแปลงมาจากนิยายที่มีเนื้อหาสนุกน่าติดตาม สำหรับคนที่ชอบแนวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เนื้อเรื่องได้เล่าถึงตัวของสวีเฟิงเหนียน รัชทายาทองเปยเหลียงที่มีนิสัยหยิ่งทะนง แต่หลังจากนั้นเขาก็เริ่มปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ โดยเขาได้ออกเดินทางพร้อมกับสุราและม้าคู่ใจ เข้าออกยุทธภพอยู่เป็นประจำ และถึงแม้ว่าระยะทางและเส้นทางนั้นจะเต็มไปด้วยการเข่นฆ่า เขาก็ยังคงเดินหน้าต่อไปไม่หยุดยั้ง และในระหว่างทางนั้นเองทำให้เขาเริ่มผันตัวมาช่วยคนจน และคอยปราบคนชั่วพร้อมทั้งฝึกฝีมือตัวเองไปด้วยอย่างต่อเนื่อง และเมื่อเขากลับมาจากยุทธภพก็พบว่าบ้านเมืองกำลังปั่นป่วน เขาจึงต้องรักษาแผ่นดินนี้ไว้ให้จงได้ อันดับที่แปด คุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก สำหรับซีรี่ย์จีนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับด้านการแพทย์ในยุคปัจจุบันที่เล่าถึงหลินจือเซี่ยวหญิงสาวที่เธอนั้นอยากเป็นนักดนตรีโดยพ่อเธอนั้นไม่ได้ให้การสนับสนุนความฝันนี้เท่าไหร่จนกระทั่งความฝันของเธอนั้นก็ต้องมาหยุดชะงักเพราะพ่อของเธอนั้นเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารและต้องพักรักษาตัวพร้อมผ่าตัดเธอจึงพลาดโอกาสในการใช้ชีวิตไปหลายอย่างแต่ก็ได้มาเจอกับกู้เว่ยหนุ่มศัลยแพทย์ที่เป็นเจ้าของเคสของพ่อเธอจากครั้งแรกที่เธอไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่นักแต่เมื่อทั้งสองได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นกับเบื้องลึกเบื้องหลังของทั้งคู่ที่เคยเจอเรื่องราวตกต่ำในชีวิตมาก่อนหน้านี้จึงทำให้เข้าอกเข้าใจกันได้ง่ายและอาจกลายเป็นความรักที่ทั้งสองตามหาอยู่ก็เป็นได้ อันดับที่เก้าคุณคือป้อมปราการของฉัน ซีรี่ย์จีนเกี่ยวกับการแพทย์อีกหนึ่งเรื่องที่ทำออกมาได้สนุกน่าติดตามเหมือนกันเรื่องราวของหมีขาหมอในโรงพยาบาลที่มีจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นและเธอนั้นก็ได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมการช่วยเหลือฉุกเฉินที่จัดขึ้นโดยโรงพยาบาลและโรงเรียนนายร้อยตำรวจซึ่งเธอต้องไปฝึกร่วมกับหน่วยสวาทและต้องไปเจอกับหัวหน้าหน่วยอย่างสิงเคอร์เลยแต่เมื่อทั้งสองได้ร่วมงานกันและได้ทำความรู้จักกันเรื่อยๆก็ทำให้หมีขารู้ความจริงว่าเคยเจอกันมาแล้วก่อนหน้านี้แต่ว่าเจอกันในตอนที่ปฏิบัติการอยู่และไม่เห็นหน้าที่ชัดเจนจนกระทั่งเกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหวขึ้นทำให้ทั้งสองต้องออกไปปฏิบัติการร่วมกันและช่วยกันปกป้องรักษาผู้คนพร้อมทั้งต้องร่วมกันผ่านการทดสอบจิตใจอีกหลายๆเรื่องเช่นกัน อันดับที่ สิบ สตรีหาญฉางเกอ ต่อเนื่องกันด้วยซีรี่ย์จีนย้อนยุคเนื้อหาเข้มข้นที่เกิดขึ้นในยุครัชศกทางอูเต๋อในปีที่ เก้า ที่ได้เกิดการสังหารหมู่ของตระกูลของหลี่เจี้ยนเฉิงโดยมีผู้รอดชีวิตเพียงตัวของหลี่ฉางเกอลูกสาวที่กลับมาเห็นครอบครัวตายต่อหน้าด้วยฝีมือของหลี่ซื่อมินลุงของเธอที่ทั้งฝึกวิชาและเรียนรู้การต่อสู้มาจากเขาทั้งนั้นเธอจึงต้องหนีเอาชีวิตรอดเพื่อกลับมาล้างแค้นและได้ปลอมตัวเป็นผู้ชายเพื่อหลบหนีเพราะไม่ไว้ใจใครจนกระทั่งได้พบเข้ากับอาซือนาซุนบุตรชายแห่งเมืองเผาทุ่งหญ้าแต่เธอก็ยังปิดบังตัวตนและใช้ชื่ออื่นปกปิดตัวเองด้วยโชคชะตาทำให้ทั้งคู่ต้องมาร่วมสู้ด้วยกันอยู่บ่อยครั้งจึงได้มีการช่วยเหลือกันอยู่หลายครั้งเช่นกันการต่อสู้และการแก้แค้นของฉางเกอจึงได้เริ่มต้นขึ้นมาร่วมลุ้นไปกับความสนุกของเรื่องนี้ได้เลย อันดับที่ สิบเอ็ด สุขเล็กๆที่เรียกว่าเธอ ซีรี่ย์จีนที่มีพากย์ไทยและเป็นเรื่องที่กำลังได้รับความนิยมเรื่องต่อมานี้เป็นเรื่องราวดราม่ารักโรแมนติกเกี่ยวกับชงหลงที่แม่ของเธอนั้นตั้งใจส่งไปเรียนที่ต่างประเทศและหวังให้เธออยู่ที่นั่นไปเลยแต่เธอไม่ได้อยากอยู่และอยากเป็นทนายความมากกว่าเธอจึงได้แอบกลับมายังประเทศตัวเองและสอบใบอนุญาตเพื่อทำงานในประเทศอีกด้วยจนกระทั่งในช่วงฝึกงานที่ทำให้เธอได้เจอกับเวินเซาชิงที่ไม่ค่อยจะถูกชะตากันเท่าไหร่นักแต่ด้วยความที่เธอต้องเช่าบ้านของเวินเซาชิงและยังอยู่ฝั่งตรงข้ามกันอีกด้วยทำให้เธอจำต้องอยู่ต่อและทำให้เธอพบกับความจริงในใจอะไรบางอย่างอีกด้วย อันดับที่ สิบสอง กดล็อกลิขิตรัก ต่อเนื่องกันด้วยซีรี่ย์จีนเรื่องต่อมาที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับทนายความและกฎหมายที่พูดถึงเรื่องของฉินซือทนายสาวที่มีความเก่งในด้านนี้และยังทุ่มเทกับเรื่องงานจนไม่มีเวลาให้เรื่องอื่นและก็แน่นอนว่าเธอนั้นโสดสนิทแต่ด้วยความที่หลายคนมองว่าคนวัยสามสิบยังไม่มีลูกจะไม่มั่นคงทำให้เธอแต่งเรื่องขึ้นมาว่าแต่งงานมีลูกแล้วเพื่อให้ตัวเองเข้าไปทำงานที่สำนักงานทนายความได้แถมยังมีโอกาสไปถึงระดับผู้บริหารอีกด้วยจนกระทั่งเธอได้พบกับยางหัวหนุ่มหล่อที่โดนเธอนั้นใช้ชื่อว่าเป็นสามีโดยที่เจ้าตัวก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้ด้วยเลยกว่าสองปีอีกอย่างก็คือหยางหัวนั้นถูกแม่กดดันให้รีบแต่งงานอยู่แล้วทั้งสองจึงได้ตกลงแต่งงานกันแต่จะไปรอดหรือไม่ต้องไปติดตามดูกัน อันดับที่ สิบสาม ปลดผนึกหัวใจหวนรัก ซีรี่ย์จีนเรื่องต่อมานี้ใครที่ชอบดูเกี่ยวกับเรื่องย้อนยุคและความรักโรแมนติกไม่ควรพลาดเลยโดยเรื่องนี้ได้พูดถึงความรักของฉูเสวียนจีและหวีซื่อเฟิงที่เป็นตำนานเทพเล่าขานกันมาเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนโดยฉูเสวียนจีนั้นเป็นลูกสาวคนรองของเจ้าสำนักเส้าหยางแต่ว่าเธอนั้นมีเหตุทางความทรงจำและหกสัมผัสบกพร่องจนเธอนั้นได้มาพบกับหวีซื่อเฟิงที่เป็นศิษย์จากตำหนักหลี่เจ๋อเขาจึงได้ช่วยพาเธอกลับสำนักและมีอีกหลายเหตุที่ทำให้ทั้งสองได้ใกล้ชิดกันหวีซื่อเฟิงจึงสัญญาว่าจะฟื้นพลังของเธอให้ได้อีกทั้งยังมีปริศนาอีกหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตของเธอที่ค่อยๆเผยออกมาคนที่จะช่วยเธอได้ก็มีเพียงหวีซื่อเฟิงเท่านั้น อันดับที่ สิบสี่ สามชาติสามภพลิขิตเหนือเขนย หากใครที่เคยดูเรื่องสามชาติสามภพป่าท้อสิบหลีมาก่อนแล้วก็ไม่ควรพลาดซีรีส์ภาคต่ออีกหนึ่งเรื่องที่ดูสนุกไม่แพ้กันซึ่งเรื่องนี้ก็ได้เล่าถึงคู่รองจากภาคที่แล้วแต่ว่ามีการนำเนื้อหาใหม่เข้ามาเสริมด้วยจากเรื่องราวของมหาเทพตงหัวผู้ซึ่งดูแลพื้นที่ออกไปไกลจนถึงสวรรค์ชั้นเก้าโดยเขานั้นตั้งมั่นและไม่ต้องการมีความรักใดๆทั้งสิ้นจนกระทั่งเขาได้บังเอิญไปเจอกับไปเฟิ่งจิวเทพจิ้งจอกเก้าหางที่ดันเข้าไปอยู่ในแดนมารและด้วยการช่วยเหลือในครั้งนั้นเองทำให้เธอหลงรักเทพตงหัวเข้าและพยายามเข้าไปใกล้ชิดด้วยการปลอมตัวเข้าไปเป็นนางรับใช้ในวังมหาอรุณและทำให้เธอใกล้เทพตงหัวได้มากขึ้นอีกทั้งยังมีเรื่องราวที่เธอนั้นได้เข้าไปช่วยเหลือตงหัวจนชนะศัตรูได้อีกด้วย อันดับที่ สิบห้า ข้านี่แหละองค์หญิงสาม ซีรี่ย์จีนที่ได้รับความนิยมมากตั้งแต่เปิดตัวเข้าฉายจนถึงตอนนี้เลยถึงแม้ว่าจะสร้างออกมานานพอสมควรแล้วก็ตามโดยเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของนักเขียนสาวโสดอย่างเฉินเสี่ยวเชียนที่เจ้าตัวยังไม่เคยมีความรักสักครั้งแต่ก็ได้แต่งบทละครเกี่ยวกับนางพญาสาวขึ้นมาและต้องพังลงจากน้ำมือของหานหนุ่มนักแสดงที่สั่งหยุดงานและบอกว่างานเธอยังไม่ดีพอและก็ดันเกิดเรื่องราวไม่คาดฝันขึ้นเมื่อตัวเธอเองหลุดเข้าไปอยู่ในเนื้อเรื่องที่เธอเขียนขึ้นมาเองและก็ได้เข้าไปเป็นองค์หญิงสามแห่งแคว้นตงเหลียงแต่จากบทที่เธอเขียนตัวละครตัวนี้อยู่ได้เพียงแค่สามตอนเท่านั้นด้วยความที่ต้องเอาตัวรอดให้ได้เธอจึงพยายามพลิกผันตัวละครและรู้ว่าที่เธอเขียนออกมายังไม่ดีพอแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน อันดับที่ สิบหก ศิษย์สาวป่วนสำนัก ซีรี่ย์จีนที่มีทั้งเรื่องความรักและความตลกที่ดูได้แบบเพลินๆและยังสนุกน่าติดตามเรื่องนี้ได้พูดถึงเรื่องราวของซางฉีลูกสาวของซางกงที่มีตำแหน่งต้าซือหมาหลังจากที่พี่ชายของเธอเสียชีวิตทำให้เธอนั้นอยากเข้าเรียนที่สำนักศึกษาและขอให้พ่อเข้าช่วยถวายต่อฝ่าบาทให้แต่ว่าผู้อาวุโสต่างไม่อยากให้เข้าเพราะว่าไม่รับผู้หญิงถึงแม้ว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากเยี่ยนหวินจือแต่ทุกฝ่ายก็เห็นว่าควรที่จะต้องสอบให้ผ่านก่อนซึ่งเธอก็สอบผ่านจนได้เข้าเรียนจนได้อีกทั้งยังมีเรื่องราวป่วนๆที่นางไปพนันเพื่อช่วยเสี่ยวเอ้อเอาไว้ว่าจะทำให้เยี่ยนหวินจือรับถุงหอมให้ได้ไม่งั้นจะต้องไปรำแทนทุกคนในเทศกาลโคมไฟที่จะถึงนี้ด้วย อันดับที่ สิบเจ็ด ยอดบุรุษพลิกคดี ซีรี่ย์จีนเรื่องใหม่ที่เปิดตัวเข้าฉายมาในปี สองพันยี่สิบสาม นี้และมีเนื้อหาเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนแบบย้อนยุคที่น่าติดตามอีกด้วยโดยเรื่องนี้ได้เล่าถึงเรื่องราวของจางผิงและหลันเจียผู้ที่อยู่ท่ามกลางเรื่องราวความขัดแย้งและการแข่งแย่งในราชสำนักถึงแม้ว่าเขาจะดูอ่อนโยนในเบื้องหน้าแต่ก็ยังมีเบื้องหลังอีกหลายอย่างที่คนอื่นยังไม่รู้จักเขาจนกระทั่งได้พบกับจางผิงชายหนุ่มที่ชอบเรื่องราวปริศนาต่างๆและมายังในเมืองเพื่อสอบเป็นขุนนางด้วยความเก่งของเขา จึงทำให้ไขปริศนาได้ แต่ก็ไปขัดกับแผนของหลันเจียที่วางไว้ด้วย ถึงแม้ว่าจะมีนิสัยต่างกัน แต่ทั้งสองก็ต้องช่วยกันเผชิญหน้ากับคดีต่างๆ อย่างเข้ากันได้ดี อันดับที่ สิบแปด ไข่มุกเคียงบัลลังก์ มาต่อกันที่ซีรี่ย์จีนที่ได้รับคะแนนนิยมสูงติดอันดับ และเป็นเรื่องที่ดูแล้วสนุกมากแน่นอน ว่าด้วยเรื่องราวในช่วงรัชศกเทียนเสียง บนแผ่นดินของจิวโจวที่ทางราชวงศ์เจิงพยายามตามหาไข่มุกวิเศษที่ออกมาจากน้ำตาของนางเงือก และทำให้เกิดเรื่องราวร้ายแรงขึ้น นั่นก็คือการสังหารหมู่ จากเหตุการณ์นั้นทำให้ไหซื่อเด็กสาวชาวประมงต้องสูญเสียพ่อแม่ไป จนเธอได้รับความช่วยเหลือจากฟางจู ผู้ที่มีอำนาจและให้เธอต้องปลอมตัวเป็นผู้ชาย พร้อมกับการเป็นลูกศิษย์ของเขา พร้อมกันกับที่จูจงซี่จักรพรรดิหนุ่มที่กำลังเบื่อความวุ่นวาย จึงได้รับทหารคุ้มกันคือไฮซื่อเข้ามา และทำให้เขาเกิดความรู้สึกบางอย่างเข้า แต่ก็ไม่รู้จะบอกฟางจูอย่างไร กับเรื่องนี้จึงกลายเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับทั้งสาม
If you are echoing around inside these parallel dimensions,
อันดับที่ สิบเก้า สยบฟ้าพิชิตปฐพี ซีรี่ย์จีนเรื่องที่มีเนื้อหามากถึง หกสิบ ตอนเลยทีเดียว แถมยังได้คะแนนความนิยมสูงมากอีกด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่สร้างออกมาสักพักแล้ว ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ดูได้สนุกอย่างต่อเนื่องเสมอ โดยเรื่องราวนั้นเกี่ยวกับกำลังภายในที่ดัดแปลงมาจากนิยายสุดฮิต และพูดถึงหนิงเชียเด็กหนุ่มที่พาหญิงสาวคือซังซังติดตามมาด้วยเพื่อเดินทางเข้าเมืองหลวง พร้อมกับการพกร่มสีดำที่ติดตัวเธอมาตั้งแต่เกิด ซึ่งตัวของหนิงเชียนั้นมีความเก่งกาจจนสามารถสอบเข้าสำนักชื่อดังได้ สิ่งนี้เองที่ทำให้เขาเริ่มจุดประกายการล้างแค้นกับคนที่เคยฆ่าครอบครัวของเขา แต่เขาก็ยังต้องเจออุปสรรคอีกมากมาย ในขณะที่ร่มปริศนาของซังซังก็มีความลับอะไรซ่อนอยู่ด้วยเช่นกัน เรื่องนี้มีภาคต่อด้วย
I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not
อันดับที่ ยี่สิบ สามบุปผาลิขิตฝัน ปิดท้ายกันด้วยซีรี่ย์จีนแนวย้อนยุคอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับความนิยมสูงมากเลยทีเดียว โดยเรื่องนี้ได้พูดถึงเถ้าแก่ในโรงน้ำชาในเมืองหัวโจวนั่นก็คือเจ้าพ่านเอ๋อที่ได้เดินทางเข้าไปในเมืองหลวงเพื่อตามหาโอหยางซิ่นคู่รักของตัวเองในนั้น แต่ก็กลับถูกเขาหักหลัง เธอจึงได้เริ่มต้นตัวเองใหม่ในเมืองนี้แทน พร้อมกับเปิดโรงน้ำชาขึ้นมา และใช้ความเก่งของแต่ละคนมาเป็นจุดขาย แต่ชีวิตของพวกเธอนั้นก็ไม่ได้เรียบง่ายทั้งหมดสามคน จะต้องเจอกับโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ พวกเธอจะผ่านเรื่องราวทั้งหมดไปได้หรือไม่ และเส้นทางการสู้ชีวิตจะเป็นอย่างไรต้องไปติดตามชมกัน
I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions.